เฮ้ยพี่น้องเคยคิดไหมว่าทำไมจีนที่กล้าเล่นกับอเมริกา กล้าเล่นกับอินเดีย แต่พอถึงไทยกลับเงียบ ไม่ใช่เพราะกลัวทหาร ไม่ใช่เพราะเกรงอาวุธ แต่เพราะมันรู้ว่าแตะไทยแล้วสนามพลังทั้งอาเซียนจะสั่น นี่แหละจุดเงียบในแผนที่เอเชีย ที่มหาอำนาจไม่กล้าแตะ เพราะไทยไม่ได้เป็นแค่ประเทศ แต่คือศูนย์กลางพลังงานของแผ่นดินเอเชีย ดูดีๆ ประเทศไทยอยู่ตรงไหน กลางระหว่างจีนอินเดียอาเซียน ติดทะเลสองฝั่ง มีเส้นทางการค้าเส้นพลังน้ำเส้นพลังลมครบ จีนอยากลงใต้ต้องผ่านไทย อินเดียอยากขึ้นเหนือก็ต้องผ่านไทย แม้แต่สหรัฐอยากเข้ามาปักหลักในภูมิภาคนี้ ก็ต้องมาดิวกับไทยก่อน นี่ไม่ใช่เรื่องโชค แต่มันคือโครงสร้างพลังที่อยู่ใต้ดินใต้น้ำใต้เศรษฐกิจ และในใจคนไทย แผ่นดินนี้ไม่ได้ใหญ่สุด แต่เป็นจุดสมดุลสุด คือที่เดียวที่ไม่มีใครครอบครองได้แบบเต็มปาก เพราะคนไทยยอมให้เข้ามาแต่ไม่ยอมให้ครอบ ลงมองในเชิงจิตวิญญาณบ้าง แผ่นดินไทยมีพลังกลาง มีสนามแม่เหล็กนุ่มที่ไม่ต้องโชว์ แต่ทุกประเทศรู้ เส้นพลังนี้มันอยู่ตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์พลังแห่งความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ พลังที่ทำให้จีนเองยังต้องเดินแบบระวัง เพราะรู้ว่าถ้าพลาด มันจะสะเทือนทั้งภูมิภาค จีนเคยพยายามบีบลาวบีบเมียนมาคุมเส้นแม่โขง แต่พอมาถึงไทยหยุด เพราะที่นี่คือจุดสมดุลของพลังน้ำและพลังใจ น้ำแม่โขงที่จีนควบคุมได้ข้างบน จะไม่มีค่าเลยถ้าไทยปิดพลังน้ำใต้ดินทางอ่าวไทย พลังนี้ไม่ต้องมีเรือรบ ไม่ต้องมีดาวเทียม แต่มันอยู่ในเส้นเลือดของแผ่นดิน จีนรู้ดีว่าถ้าจะครองเอเชียต้องมีไทยอยู่ในแผน แต่ถ้าจะบีบไทย เกมจบ เพราะไทยไม่ใช่ประเทศที่รบด้วยกำลัง เรารบด้วยจังหวะ ด้วยรอยยิ้ม และด้วยความนิ่งที่ทำให้คนอื่นร้อน จีนอาจมีเทคโนโลยีมีเงินมีอำนาจ แต่ไม่มีสิ่งหนึ่งที่ไทยมี คือสนามพลังของความสมดุล นั่นคือเหตุผลที่ทุกครั้งที่จีนขยับ ไทยไม่ต้องขยับ แต่สนามเปลี่ยนเอง แผ่นดินนี้มันไม่ต้องวิ่งตามโลก โลกต่างหากที่ต้องวิ่งตามจังหวะไทย สุดท้ายต้องพูดตรงๆเลยนะ ไทยไม่ต้องกลัวจีน แต่จีนต่างหากที่ต้องคำนวณไทยทุกครั้ง ก่อนจะหายใจในอาเซียน เราคือจุดศูนย์กลางของเส้นพลังทั้งหมด ถ้าไทยล้ม สมดุลเอเชียล้ม ถ้าไทยนิ่ง โลกจะต้องหยุดดู นี่แหละ จุดเงียบที่สั่นสะเทือน แผ่นดินที่ยิ้มได้แม้โลกจะลุกเป็นไฟ เพราะในทุกสนามรบมีแต่ไทยที่รบด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยกำลัง และนี่คือเหตุผลที่จีนไม่กล้าแตะไทย
โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ต้องพูดแรงๆหน่อย เพราะคนทั้งโลกอาจยังไม่รู้ว่า แผ่นดินไทยไม่ใช่แค่พื้นที่ในแผนที่ แต่คือวงจรพลังงานของเอเชียทั้งทวีป ใครแตะไทยเหมือนแตะจุดศูนย์กลางของสนามแม่เหล็กโลก จีนเองยังต้องเดินเบาๆ เพราะรู้ว่าถ้าไทยสะเทือน ระบบเศรษฐกิจทั้งอาเซียนสะดุ้งหมด ลองมองง่ายๆ ไทยมีดินที่อุดม น้ำที่หล่อเลี้ยงทั้งภูมิภาค ลมที่พัดจากมหาสมุทรทั้งสองฝั่ง และไฟ ไฟของคนไทยที่ไม่มีวันดับ ประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีทั้งข้าว อาหาร พลังงาน และที่ตั้งทางยุทธศาสตร์พร้อม จีนอาจสร้างเขื่อนใหญ่ได้ แต่จีนไม่มีอ่าวไทย จีนอาจครองเทคโนโลยีได้ แต่ไม่มีเส้นลมทะเลอันดามันอ่าวไทยที่ผูกพลังการค้าไว้ในมือตัวเองแบบเรา แล้วพี่น้องลองดูสิ รถไฟความเร็วสูง เส้นพลังงาน เส้นท่อแก๊ส เส้นทางขนส่งสินค้า ทุกอย่างต้องวิ่งผ่านไทย มันไม่ได้บังเอิญ แต่มันคือพลังดินน้ำลมไฟที่จัดสมดุลไว้ให้ไทยเป็นจุดกลาง ดินไทยคือแหล่งพลังที่จีนไม่มี ดินที่ปลูกอะไรขึ้นหมด ดินที่ซ่อนพลังแร่ พลังแม่เหล็ก และพลังจิตวิญญาณของคนที่ผูกพันกับผืนแผ่นดิน น้ำไทยคือเส้นเลือดของเอเชีย ไม่ใช่แค่น้ำแม่โขง แต่น้ำใต้ดินน้ำฝนและน้ำใจที่ไหลไม่หยุด ลมไทยคือพลังการค้า ทะเลสองฝั่งคือทางลมของโลกเรือสินค้า และพลังงานหมุนเวียนที่จีนต้องพึ่ง ไฟไทยคือไฟในใจ คนไทยไม่ยอมดับ ไม่ว่าจะโดนบีบ โดนเล่น หรือโดนกลืน คนจีนคำนวณได้ทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งเดียว คือพลังใจของคนไทยที่อยู่ในระบบธรรมชาติของแผ่นดิน พลังนี้แหละที่ทำให้ประเทศเราไม่ล้ม ไม่แตก แม้โดนเขย่ามาทุกรอบ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเศรษฐกิจไทยถึงดูเงียบแต่ไม่เคยตาย เราไม่วิ่ง เราปักหลักแล้วดูโลกวิ่งวนรอบเรา จีนอยากบีบไทยเหรอ บีบได้แค่ตัวเลขในเอกสาร แต่บีบไม่ได้ในสนามจริง เพราะเมื่อไทยขยับ ดินน้ำลมไฟทั้งภูมิภาคจะขยับตาม ประเทศรอบข้างจะรู้ทันทีว่าจังหวะของเอเชียเปลี่ยน จีนรู้ดีว่าถ้าไทยหันหลังให้ เส้นทางพลังงานจากยูนนานลงทะเลจีนใต้จะพังทันที แต่ถ้ายอมร่วมมือทุกอย่างเดินได้อย่างนุ่มนวล เพราะเราคือผู้ควบคุมจังหวะ ไม่ใช่ผู้รอจังหวะ นี่คือพลังแม่เหล็กทางเศรษฐกิจที่ไม่มีในตำรา ไม่มีในแผนที่ แต่มันอยู่ในจิตสำนึกของทุกประเทศที่มองไทยแล้วต้องถอยเครื่องก้าวก่อนจะพูด พ่อแม่พี่น้องครับ ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดเล็กในแผนที่เอเชีย แต่เราเป็นศูนย์กลางของสมดุลดินน้ำลมไฟที่ทำให้ภูมิภาคนี้หายใจได้ เราคือคลื่นแม่เหล็กเศรษฐกิจที่คอยดึงทุกอำนาจเข้ามาอยู่ในจังหวะของเรา เรายิ้มเพราะเรามั่นคง เราเงียบเพราะเรารู้จังหวะ จีนไม่กล้าแตะไทย ไม่ใช่เพราะเกรงใจ แต่แตะแล้วพลังทั้งภูมิภาคจะเสียสมดุล และในโลกที่ทุกคนวิ่งหาพลังใหม่ มีเพียงไทยที่ยืนอยู่ตรงกลางพลังเดิมอย่างสง่างาม แผ่นดินไทยคือพลังแม่เหล็กของเอเชีย คือจุดเงียบที่ทุกคนต้องฟัง และนี่แหละคือเหตุผลที่จีนไม่กล้าบีบไทย
โอ้โห ฟังให้ดีนะพี่น้อง โลกทั้งใบกำลังสั่น เส้นทางสายไหมใหม่ของจีน ที่ประกาศจะครองเอเชีย วันนี้กลับต้องชะงักตรงแผ่นดินไทย จีนลากสายทางรถไฟ ลากสายท่อพลังงานลงใต้ยังไงสุดท้ายก็ต้องถามว่า ไทยจะให้ผ่านไหม นี่แหละคือความจริงที่จีนไม่อยากพูดออกเสียง เพราะใครคุมไทย คนนั้นคุมเส้นเลือดของเอเชียทั้งทวีป ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน จีนเปิดเกม Belt and Road จะสร้างเส้นทางสายไหมบนบกและในทะเล เชื่อมจีนกับยุโรป เอเชียใต้แอฟริกา แต่พอถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกเส้นทางต้องวกเข้าหาประเทศไทย เพราะเราคือจุดตัดของทะเลสองฝั่ง ฝั่งตะวันออกคือทะเลจีนใต้ ฝั่งตะวันตกคืออันดามัน สองประตูนี้ถ้าเชื่อมกันได้ โลกจะเปลี่ยนทั้งระบบ จีนอยากใช้ไทยเป็นทางผ่าน แต่ดันลืมไปว่าไทยไม่ใช่ทางผ่านของใคร ไทยคือเจ้าของสนาม เราคุมทั้งเส้นทางสินค้าทางทะเล เส้นทางรถไฟ เส้นพลังงาน และเส้นอากาศ จีนต้องเจรจา ไทยต้องอนุมัติ ทุกอย่างต้องผ่านใจของแผ่นดินนี้ แต่เบื้องหลังมันลึกกว่านั้นมาก เพราะไทยไม่ได้อยู่เฉย เราเชื่อมโครงข่ายของเราเอง จากท่าเรือแหลมฉบังถึงทวาย จากระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกถึงคลองไทย นี่คือสายพลังลับที่จะเปลี่ยนดุลยภาพของเอเชียทั้งแผ่น จีนอาจมีแผนบนโต๊ะ แต่ไทยมีแผนใต้ดิน เราปูระบบโลจิสติก พลังงานและข้อมูล เงียบแต่แน่น เงียบแต่เชื่อมทุกฝั่งเข้าหากัน พี่น้องรู้ไหมครับ ถ้าวันหนึ่งไทยเปิดคลองไทยได้จริง เรือสินค้าจะลดเวลาจากจีนไปตะวันตกกว่าครึ่ง และเส้นทางนี้จะอยู่ในมือเรา ไม่ใช่ปักกิ่ง นั่นคือเหตุผลที่จีนต้องอ่อนเสียงทุกครั้งที่พูดถึงไทย เพราะรู้ดีว่าประเทศนี้ไม่ใช่ลูกค้า แต่คือกุญแจ กุญแจที่เปิดหรือปิดการครองอำนาจในภูมิภาคได้ในพริบตา จีนอยากขยายอำนาจได้ครับ แต่ต้องร่วมมือกับไทย เพราะถ้าบีบไทยเมื่อไร ระบบโลจิสติกทั้งภูมิภาคจะช็อตทันที จากเส้นแม่น้องจนถึงเส้นพลังในอ่าวไทย ทุกอย่างโยงกันหมด จีนอาจมีทุน แต่ไม่มีเส้นพลังที่สมดุลแบบไทย เรามีอ่าว มีทาง มีดินที่นิ่ง มีจิตวิญญาณที่ตั้งอยู่ตรงกลาง แค่ไทยปิดหนึ่งประตู เส้นทางสายไหมทั้งสายหยุดนิ่ง นี่แหละครับที่เรียกว่าพลังภูมิรัฐศาสตร์แบบนุ่ม ไม่ต้องยิง ไม่ต้องรบ แค่นิ่ง โลกต้องหันมามอง พี่น้องครับ โลกกำลังเข้าสู่ศตวรรษใหม่ จีนวิ่งหาพลัง สหรัฐหาทางกด อินเดียหาทางขึ้น แต่ไทยอยู่ตรงกลางสนามด้วยความสงบ เพราะเรารู้ว่าใครมาแรงวันนี้ เดี๋ยวก็ต้องมาขอเราอยู่ดี เราคือโครงข่ายพลังเงียบที่เชื่อมทุกขั้วเข้าหากัน เราคือประตูที่โลกต้องเคาะก่อนจะเดิน และในวันที่โลกสั่น ไทยไม่ต้องยกมือป้อง เพราะเรายืนอยู่ในศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงของภูมิภาค ให้ฟังตรงนี้ก่อนพี่น้อง ทุกวันนี้โลกมันวัดกันด้วยเงิน ด้วยอาวุธ ด้วยเทคโนโลยี แต่มีสิ่งหนึ่งที่จีนไม่มี แม้จะมีทุกอย่างในมือ นั่นคือจิตวิญญาณของแผ่นดิน ของแบบนี้ซื้อไม่ได้ ปล้นไม่ได้ และสร้างไม่ได้ภายในไม่กี่รุ่น เพราะมันคือสิ่งที่สั่งสมมาพร้อมเลือด เนื้อและศรัทธาของคนไทยทั้งชาติ พี่น้องรู้ไหมว่าทำไมจีนถึงต้องเคารพไทยในใจลึกๆ เพราะเราคือชาติเดียวในเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม เรารอดมาได้ไม่ใช่เพราะโชคดี แต่เพราะเรามีของที่เรียกว่าพลังแผ่นดิน แผ่นดินที่ไม่ต้องมีอาวุธใหญ่ แต่ทุกคนรู้ว่าแตะไม่ได้ จีนมีผนังเมืองหมื่นลี้ แต่ไทยมีกำแพงพลังบุญ จีนมีจักรพรรดิแต่ไทยมีธรรมราชา จีนมีอำนาจรัฐ แต่ไทยมีอำนาจธรรม ที่ผูกหัวใจคนทั้งแผ่นดินไว้ด้วยกัน นี่แหละคือรหัสลับที่ไม่มีในตำราใดของโลก เพราะเราไม่ปกครองด้วยความกลัว แต่ปกครองด้วยพลังศรัทธา และศรัทธานี่แหละที่จีนคำนวณไม่ได้ ในเมืองจีน คนกลัวอำนาจ แต่ในแผ่นดินไทย คนรักอำนาจที่มาจากความดี เรามีความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นระหว่าง ฟ้า ดิน และใจคน แม้ว่าจะผ่านสงครามกี่ครั้ง ผ่านวิกฤตกี่รอบ ไทยไม่แตก เพราะใจคนไทยผูกกันด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมนะพี่น้อง บ้านเรามีวัดทุกหมู่บ้าน มีเสียงระฆัง มีควันธูป มีแสงเทียน มีเสียงสวด สิ่งเหล่านี้คือคลื่นพลังที่หล่อเลี้ยงประเทศไว้เงียบๆ ไม่ใช่แค่ศาสนา แต่มันคือระบบป้องกันระดับจิตวิญญาณที่จีนไม่มีทางเข้าใจได้ เพราะเขาใช้กำแพงกั้น แต่เรามีใจเชื่อม และพลังแบบนี้แหละ ที่ทำให้จีนไม่กล้าบีบเรา เพราะยิ่งบีบแผ่นดินเรายิ่งรวม ยิ่งกดแผ่นดินเรายิ่งยืด ยิ่งทดสอบ คนไทยยิ่งแข็งแรง นี่ไม่ใช่พลังลึกลับ แต่มันคือพลังของจิตที่ไม่ยอมแพ้ จีนคิดว่าโลกจะหมุนด้วยเทคโนโลยี แต่ไทยรู้ว่าโลกหมุนด้วยความสมดุล เทคโนโลยีคือพลังภายนอก แต่ศรัทธาคือพลังภายใน และในสนามพลังภายในนั้น ไทยคือเจ้าแห่งสมดุล ลองคิดดูสิ เวลาจีนวิกฤต คนแย่งกันหนี แต่เวลาไทยวิกฤต คนไทยรวมตัวสวดมนต์จุดเทียนส่งใจให้กัน พลังแบบนี้ใครจะบีบได้ จีนมีพรรคไทยมีประชาชน จีนมีระบบควบคุม แต่ไทยมีระบบหัวใจ และหัวใจนี่แหละ ที่ปกป้องแผ่นดินได้ โดยไม่ต้องยิงสักนัดเดียว นี่คือสนามพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้จีนต้องถอยครึ่งก้าว เพราะเขารู้ดีว่าถ้าแตะไทยเมื่อไหร่ เขาไม่ได้แตะประเทศ แต่แตะวิญญาณของแผ่นดินที่ไม่มีทางยอมให้ใครเหยียบได้ พี่น้องครับ โลกวันนี้เต็มไปด้วยประเทศที่มีของมากมาย แต่มีเพียงไม่กี่ชาติที่ยังมีวิญญาณ และไทยคือหนึ่งในนั้น เรามีฟ้า มีดิน มีคน มีธรรมะ มีศรัทธา เราอยู่ด้วยการให้ไม่ใช่การแย่ง เราไม่ต้องตะโกน แต่โลกได้ยินเสียงเราเสมอ จีนอาจสร้างกำแพงได้สูง แต่สร้างพลังศรัทธาแบบไทยไม่ได้
จีนอาจส่งดาวเทียมได้ไกล แต่ส่งใจให้คนทั้งแผ่นดินรักกันไม่ได้ และนี่แหละคือพลังลับที่ปกป้องไทยมาหลายร้อยปี แผ่นดินนี้มีหัวใจ มีจิตวิญญาณ มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่โลกต้องเคารพ ใครเข้าใจพลังนี้ เขาจะอยู่กับไทยได้อย่างสงบ แต่ใครคิดจะบีบจะถูกพลังแผ่นดินสะท้อนกลับจนต้องถอย
โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าโลกนี้คิดว่าไทยเป็นประเทศเล็กเศรษฐกิจเล็ก เขาบอกเลยว่าคิดผิดมหันต์ เพราะสิ่งที่จีนมองไม่เห็นคือเศรษฐกิจในเงาของไทย เศรษฐกิจที่ไม่อยู่ในรายงาน IMF ไม่ขึ้นกราฟใน World Bank แต่ขับเคลื่อนทั้งภูมิภาค ประเทศนี้มีทุนลับที่เงียบ แต่รวยจริง มีพลังจริง และไม่มีใครกล้าประเมินต่ำ พี่น้องครับ ลองคิดดูดีๆ ทำไมประเทศไทยเจอวิกฤตมากี่รอบก็ไม่เคยล้ม ปี 40 ก็ยืนได้ ปีโควิดก็รอด ปีเงินเฟ้อโลกก็ยังนิ่ง เพราะเรามีทุนใต้ดิน ทุนในเงา ทุนในใจคนที่ไม่มีในตำราเศรษฐศาสตร์ฝรั่ง ทุนไทยไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่ในตลาดหุ้น แต่มันคือระบบเศรษฐกิจนุ่มที่ฝังอยู่ในชุมชน เรามีเครือข่ายพ่อค้าแม่ขาย ทองคำ วัด ธนาคารท้องถิ่น และเครือญาติที่หมุนเงินกันแบบไม่ต้องพึ่งระบบโลก จีนอาจมีเศรษฐกิจยักษ์โตไว แต่ทุกอย่างผูกกับพรรค แต่ไทยเรามีระบบที่อยู่เหนือพรรคเหนือรัฐ ระบบที่อยู่ในใจคน และนี่แหละคือทุนลับที่ไม่มีในจีน ไม่มีในโลกตะวันตก ทุนไทยมันไม่ได้อยู่แค่บนดิน แต่มันไหลอยู่ในเส้นเลือดของสังคม คนไทยอาจไม่รวยเวอร์ แต่ไม่มีใครอด เรามีระบบแจกจ่ายแบบพี่สู่พี่ ลูกหลานสู่ญาติ เพื่อนสู่เพื่อน ร้านข้าวต้มปากซอย คือระบบเศรษฐกิจจริง ตลาดสดคือธนาคารจริง วัดคือระบบหมุนบุญ หมุนเงินแบบเงียบแต่ทรงพลัง รู้ไหม เศรษฐกิจแบบนี้แหละ ที่ต่างชาติกลัว เพราะมันไม่มีศูนย์กลางให้บีบ ไม่มีตัวเลขให้คำนวณ จีนจะบีบค่าเงิน บีบตลาด แต่บีบใจคนไทยไม่ได้ เพราะเรามีระบบไม่เป็นทางการ แต่มั่นคงกว่าทางการ ที่สำคัญไทยคือศูนย์กลางทองคำของเอเชีย ทองคำที่อยู่ในวัด อยู่ในครอบครัว อยู่ในมือชาวบ้าน ไม่มีใครรู้ว่ามีเท่าไหร่ แต่ทุกคนรู้ว่ามันเยอะ และนี่แหละคือทุนลับของสยาม ทุนที่ไม่ได้โชว์ แต่ครองเกมจริง จีนอาจจะรวยด้วยทุนรัฐ แต่ไทยรวยด้วยทุนคน จีนมีอำนาจจากบนลงล่าง แต่ไทยมีพลังจากล่างขึ้นบน เศรษฐกิจจีนพังเมื่อรัฐสะดุด แต่เศรษฐกิจไทยยังไหลได้ เพราะเรามีระบบบุญ ระบบใจ ระบบญาติ นี่คือพลังเศรษฐกิจที่นุ่มแต่แน่น เวลาโลกช็อก ตลาดหุ้นร่วง ไทยไม่ล่ม เพราะทุนไทยไม่ได้อยู่ในกระดาน มันอยู่ในชีวิตจริง พี่น้องเคยสังเกตไหม ทำไมบ้านเราเงินหายจากระบบ แต่คนยังยิ้มได้ เพราะเรามีระบบศรัทธาทุน คนไทยเชื่อในบุญ เชื่อในวัด เชื่อในดินแดน นั่นแหละคือระบบความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่จีนไม่มีวันสร้างได้ จีนอาจจะบีบตลาดได้ แต่บีบบุญไม่ได้ จีนอาจจะเล่นค่าเงินได้ แต่เล่นพลังใจคนไทยไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องครับ โลกวันนี้กำลังเข้าสู่สงครามทุน ทุนอเมริกา ทุนจีน ทุนดิจิทัล ทุนหุ่นยนต์ แต่มีแค่ทุนเดียวที่ไม่มีวันตาย คือทุนแห่งจิตวิญญาณของสยาม นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมไทยยังนิ่ง เพราะเรามีทุนซ่อนในระบบความสัมพันธ์ของคน เรามีทองคำที่สะสมในความศรัทธา เรามีเศรษฐกิจนอกระบบที่ใหญ่กว่าที่โลกคิด และเรามีพลังของใจคนไทยที่ไม่ยอมให้ใครครอบ จีนไม่กล้าบีบไทย ไม่ใช่เพราะเราใหญ่กว่า แต่เพราะเราอยู่รอดกว่าทุกระบบในโลก เราคือประเทศที่มีทั้งบุญทั้งทุนทั้งฐานทั้งใจ เมื่อทุนโลกสั่นไทยยิ้ม เมื่อโลกแตกไทยตั้งหลัก เมื่อจีนรุกไทยนิ่ง เพราะเรารู้ว่าเราคือศูนย์กลางเศรษฐกิจเงาที่ไม่มีใครบีบได้ นี่แหละคือความลับของสยาม ประเทศที่โลกประเมินต่ำแต่ครองสมดุลของเอเชียด้วยใจเดียว คือใจไทย
พ่อแม่พี่น้องเคยสังเกตไหม เวลาการเมืองไทยดูวุ่น โลกกลับมองว่าไทยนิ่ง เวลารัฐบาลเรามีดราม่ามหาอำนาจกลับไม่กล้ากระดิก ทำไมจีนถึงอ่านไทยไม่ออก เพราะเราใช้การเมืองแบบยิ้ม ที่อยู่เหนือเกมการเมืองธรรมดา ไทยไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องขู่ ไม่ต้องโชว์อำนาจ แต่ทุกประเทศรู้ว่า อย่าเล่นแรงกับไทย เพราะเรายิ้มก่อน แล้วค่อยสวนทีหลัง ประเทศอื่นเวลาเกิดความขัดแย้งก็แตก แต่ไทยทะเลาะกันได้ ยิ้มกันได้ กินข้าวร่วมกันได้ในมื้อเดียว นี่แหละยุทธศาสตร์หยินหยางแบบไทย รู้เมื่อไหร่ต้องนิ่ง รู้เมื่อไหร่ต้องรุก เวลาจีนขยับ เราไม่สวนตรงๆ แต่เปลี่ยนแรงปะทะให้เป็นจังหวะสมดุล การเมืองไทยเหมือนพายุในถ้วยชา ดูแรงแต่ไม่เคยล้น เพราะใต้เสียงโวยวายยังมีจังหวะของระบบพลังแผ่นดินที่คอยประคอง จีนไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนไทยถึงยังรักกันได้ แม้จะคิดไม่เหมือนกัน แต่เรารู้ เพราะเรามีพลังยิ้มที่ผูกในความเมตตาไม่ใช่ความกลัว และความเมตตานี่แหละ ที่กลายเป็นอาวุธลับในยุทธศาสตร์ของไทย ฟังให้ดีนะพี่น้อง ยิ้มไทยไม่ใช่ความอ่อน แต่คือเทคนิคการรบแบบพลังอ่อน คือหยินที่คุมหยาง คือพลังที่ยอมถอยครึ่งก้าวเพื่อให้คู่ต่อสู้ล้มทั้งตัว ในขณะที่จีนรุกด้วยความเร็ว ไทยชนะด้วยความนิ่ง ในขณะที่โลกวิ่ง ไทยยืน แล้วดูทุกคนวิ่งจนหมดแรง ไทยมีการเมืองสองชั้น ชั้นบนเล่นเกมอำนาจ ชั้นล่างเล่นเกมใจ เรามีประชาชนที่รู้ทันโดยไม่ต้องพูด เรามีผู้นำที่รู้เมื่อไหร่ควรนิ่ง และรู้เมื่อไหร่ควรยิ้ม นี่คือระบบหยินหยางทางการเมืองที่สมบูรณ์แบบที่สุดในอาเซียน จีนอาจมีพรรคเดียว แต่ไม่มีใจเดียว ไทยอาจมีหลายพรรคแต่มีหัวใจเดียว หัวใจที่ผูกกับแผ่นดิน และนี่คือสิ่งที่จีนไม่มีทางเข้าใจ เพราะเราคือประเทศที่ใช้จิตวิทยาแห่งความนิ่ง คุมเกมทั้งภูมิภาค จีนเคยพยายามใช้การเมืองอิทธิพล บีบประเทศรอบข้างให้ยอม แต่พอถึงไทยเจอการเมืองแบบยิ้มเขาหน่อยถึงกับงง เพราะเราทำให้เขาคิดว่าเราอ่อน ทั้งที่เรากำลังวางหมาก เราทำให้เขาคิดว่าเราเงียบ ทั้งที่เรากำลังเชื่องพันธมิตร นี่คือการรบแบบน้ำที่ไม่มีทางจับได้ จีนวางเกมด้วยแผน ไทยวางเกมด้วยใจ จีนคุมด้วยโครงสร้าง แต่ไทยคุมด้วยจังหวะ พอแรงกดเข้ามา ไทยไม่แตก แต่ดูดพลังนั้นกลับเข้าหาตัวเอง เหมือนต้นไผ่ที่โค้งได้ทุกทิศแต่ไม่หัก และนั่นคือสิ่งที่จีนกลัวที่สุด ประเทศที่ไม่มีช่องให้บีบ เพราะไม่มีจุดแข็งให้จับ แต่แข็งทั้งระบบ พ่อแม่พี่น้องครับ ประเทศเรามีเสน่ห์ที่สุดในโลกก็ตรงนี้ เรามีการเมืองที่เหมือนละคร แต่ทุกฉากคือแขนที่มีพลัง เรามีผู้นำที่พูดเบาแต่ขยับแรง ในจังหวะที่โลกไม่ทัน เรามีประชาชนที่ยิ้มง่าย แต่ไม่ยอมให้ใครข้ามเส้น นี่คือยุทธศาสตร์หยินหยางแบบไทยแท้ ที่จีนมองว่าอ่อน แต่จริง ๆ แล้วคุมเกมทั้งภูมิภาค เรายิ้มเพื่อดูใจคู่ต่อสู้ เรานิ่งเพื่อรอดเหนือแรงสั่นสะเทือน เรามีจิตการเมืองที่ผูกกับพลังแผ่นดิน ไม่ใช่แค่ตัวบุคคล และนี่คือเหตุผลที่จีนไม่กล้าบีบไทย เพราะในขณะที่เขายังคำนวณหมากอยู่ ไทยวางใจไว้กลางกระดานแล้ว แผ่นดินนี้ไม่ได้รบด้วยเสียงตะโกน แต่วางหมากด้วยรอยยิ้มที่คมยิ่งกว่ามีด ใครไม่เข้าใจก็จะรู้ว่าเรานิ่ง แต่ใครอ่านออกจะรู้ทันทีว่า ไทยกำลังคุมสนามอยู่เงียบๆ นี่คือการเมืองแบบยิ้มของสยาม ที่จีนไม่กล้าแตะ เพราะแตะเมื่อไรเกมทั้งเอเชียจะสั่น
โอ้โห ฟังให้ดีนะพี่น้อง โลกวันนี้แข่งกันที่พลังงาน ใครคุมพลัง ใครคุมโลก แต่มีเรื่องหนึ่งที่จีนไม่อยากพูดออกเสียง คือจีนต้องพึ่งไทยในสงครามพลังงานยุคใหม่ ใช่แล้วไทยเรานี่แหละ ศูนย์กลางพลังที่ซ่อนอยู่ในระบบโลก เงียบ แต่แรง นิ่ง แต่คุมสมดุลทั้งเอเชีย ตอนนี้โลกกำลังแร่งกันเรื่องพลังงานสะอาด พลังชีวภาพ พลังไฟฟ้า และทรัพยากรธรรมชาติ จีนทุ่มมหาศาลกับแบตเตอรี่ ลิเธียม และโซลาร์เซลล์ แต่พี่น้องรู้ไหม ทุกเส้นทางพลังงานในอาเซียนต้องผ่านไทย จากก๊าซในอ่าวไทย น้ำมันจากเมียนมาถ่านหินจากลาว ทุกสายส่งพลังงานทั้งบนบกและใต้ดิน ต้องใช้ไทยเป็นศูนย์กลางการจ่ายไฟของภูมิภาค นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่โลกเพิ่งเริ่มเข้าใจ ไทยไม่ได้แค่ใช้พลังงาน แต่สร้างพลังงานที่เลี้ยงทั้งภูมิภาค จีนจะส่งพลังงานจากยูนานลงอาเซียนได้ยังไง ถ้าไม่มีไทยเป็นตัวกลาง คำตอบคือไม่ได้ และนี่แหละคือเหตุผลที่จีนต้องระวังทุกการขยับในแผ่นดินเรา แต่ลึกกว่านั้น ไทยกำลังถือพลังงานในอนาคตที่จีนยังคุมไม่ได้ นั่นคือพลังงานชีวภาพ พลังงานจากพืช จากขยะ จากน้ำมันปาล์ม และจากระบบเกษตรอัจฉริยะ เพราะประเทศไทยคือประเทศเดียวในเอเชียที่มีทั้งอาหาร ทั้งพลังงาน ทั้งระบบน้ำ โลกเรียกเราว่า Bio Hub ศูนย์กลางชีวพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค จีนอาจมีโรงงานผลิต แต่ไทยมีวัตถุดิบที่เลี้ยงระบบทั้งโรงงาน จีนต้องซื้อข้าว ซื้อมันสำปะหลัง ซื้อเอทานอล ซื้อไบโอดีเซลจากเรา พลังเหล่านี้คือพลังนุ่มที่ทำให้ไทยควบคุมเกมได้โดยไม่ต้องถือปืน ที่สำคัญ ไทยกำลังกลายเป็นประเทศที่เชื่อมพลังไฟฟ้าใหม่ให้ทั้งภูมิภาค จากโซล่าร์ลม และชีวภาพ เรามีเทคโนโลยีของตัวเอง มีระบบสายส่ง และมีพลังใจของคนที่พร้อมร่วมกัน พลังแบบนี้จีนไม่มีวันสร้างได้ เพราะมันไม่ได้อยู่ในโรงงาน แต่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทย จีนพยายามบุกตลาดพลังงานอาเซียนเต็มตัว แต่ทุกครั้งที่วางแผนมันต้องเจอเงื่อนไขเดิม คือผ่านไทยหรือไม่ผ่านไทย ไทยคือประตูพลังงานของเอเชีย จะขนก๊าซจากเมียนมาผ่านไทย จะส่งไฟฟ้าจากลาวผ่านไทย จะปักเสาโซล่าร์เชื่อมอินโด ต้องคุยกับไทยก่อน จีนรู้ว่าถ้าไทยหันหลังให้แผนพลังงานทั้งภูมิภาคที่หยุดชะงักในทันที และที่น่ากลัวกว่านั้น ไทยกำลังหันไปสร้างพลังของตัวเอง เราสร้างสมดุลพลังงานที่ไม่ต้องง้อใคร พลังน้ำเรามี พลังลมเราทดลอง พลังชีวภาพเราผลิตเอง เรากำลังเดินสู่ยุคใหม่ ยุคที่ไทยขายพลัง ไม่ใช่แค่ซื้อพลัง จีนถึงกับต้องลดน้ำเสียง เพราะรู้ว่าไทยกำลังเปลี่ยนจากผู้รับพลังเป็นผู้ควบคุมพลัง และในวันที่ถึงวันนั้น ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาดของเอเชียอย่างแท้จริง พ่อแม่พี่น้องครับ โลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งพลังงานใหม่ และไทยคือจุดที่ทุกสายพลังต้องผ่าน เรามีแผ่นดินที่สมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับธรรมชาติ เรามีคนที่เข้าใจการใช้พลังอย่างกลมกลืน เรามีเศรษฐกิจพลังงานที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของชาวนา ชาวสวน และแรงงานไทยทุกคน จีนอาจมีโรงไฟฟ้าใหญ่ แต่ไม่มีไฟในใจคนแบบไทย จีนอาจมีเทคโนโลยีล้ำแต่ไม่มีสมดุลของแผ่นดินแบบเรา และนั่นคือเหตุผลที่จีนไม่กล้าแตะ ไม่กล้าบีบ ไม่กล้าบงการ เพราะไทยคือศูนย์กลางพลังงานใหม่ของโลกตะวันออก เราคือจุดสมดุลระหว่างธรรมชาติกับเทคโนโลยี เราคือสนามพลังที่ไม่ต้องโชว์ แต่โลกต้องเคารพ และในวันที่โลกแย่งกันจุดไฟ ไทยจะยังคงยิ้ม เพราะไฟของเรามาจากใจแผ่นดินที่ไม่วันดับ
โอ้โห ฟังให้ดีนะพี่น้อง
ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนขั้วครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จีนกับอเมริกากำลังแข่งกันครองอำนาจ อินเดียกำลังไต่ขึ้น รัสเซียยังคงกุมพลัง แต่รู้ไหมใครที่ทุกฝ่ายต้องหันมามองก่อนขยับ ประเทศไทย ใช่แล้วประเทศเล็กๆ ที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใคร กลับกลายเป็นศูนย์กลางสมดุลโลกใหม่ที่ใครก็แตะไม่ได้ วันนี้โลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พลังไม่ได้อยู่ที่อาวุธ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข GDP แต่พลังอยู่ที่จุดสมดุล ใครควบคุมจังหวะสมดุลของโลกได้ คนนั้นคุมเกม และประเทศไทยคือจุดนั้นพอดี เราคือทางผ่านของพลังงาน ทางเชื่อมของโลจิสติก และเป็นเส้นศูนย์กลางของภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสามยักษ์ใหญ่ จีน อินเดีย อเมริกา จีนอยากลงใต้ต้องผ่านไทย อินเดียอยากขึ้นเหนือต้องผ่านไทย อเมริกาอยากเข้ามาในเอเชียก็ต้องวางแผนกับไทยก่อนทุกครั้ง ไม่มีประเทศไหนในภูมิภาคที่ทุกขั้วอำนาจต้องเกรงใจเท่ากับไทยอีกแล้ว แต่เบื้องหลังความสงบนิ่งของเรานี่แหละคือพลังเงาที่โลกมองไม่เห็น ไทยไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องโชว์อาวุธ แต่ใช้พลังสมดุลในการคุมสนาม เรามีระบบเศรษฐกิจเงา ระบบทุนบุญ พลังงานใหม่และระบบจิตวิญญาณ และระบบการเมืองแบบยิ้ม ทั้งหมดนี้มันผูกกันเป็นเส้นเงาแห่งพลังที่ไม่มีใครมองทะลุได้ จีนมีพลังภายนอก แต่ไทยมีพลังภายใน จีนใช้กำลังแต่ไทยใช้ใจ จีนสร้างกำแพงแต่ไทยสร้างสะพาน และในยุคที่โลกกำลังแตกเป็นสองขั้ว ไทยกลับกลายเป็นขั้วที่สามคือขั้วแห่งความสมดุล เส้นเงานี่แหละที่จีนไม่กล้าข้าม เพราะมันไม่ใช่แค่พรมแดน แต่มันคือเส้นพลังที่คอยประสานความสมดุลของทั้งภูมิภาค ใครแตะเส้นนี้ สมดุลโลกจะสั่นทันที ดูสิ ตอนนี้โลกทุกทวีปเริ่มลุกเป็นไฟ แต่ไทยยังนิ่ง ยังยิ้ม ยังอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี เพราะเรารู้ว่าอนาคตไม่ได้อยู่ในมือผู้ที่แข็งแรงที่สุด แต่อยู่ในมือของผู้ที่สมดุลที่สุด จีนรู้ว่าถ้าไทยเอนข้างอเมริกาเกมในอาเซียนจะพัง อเมริการู้ว่าถ้าไทยเอนข้างจีน เส้นโลจิสติกแปซิฟิกจะเปลี่ยน อินเดียรู้ว่าถ้าไทยเลือกข้างใดข้างหนึ่ง ดุลพลังเอเชียนจะล้ม แต่ไทยไม่ต้องเลือกใครเลย เพราะเราคือสนามกลางที่ทุกขั้วต้องรักษาไว้ และนี่คือพลังลับที่ทำให้ไทยยืนเหนือเกมการเมืองโลก เรานิ่งแต่เราคุม เรายิ้มแต่เราสังเกต เราดูเหมือนกลางแต่แท้จริงแล้ว เราคุมแกนโลกใหม่ด้วยพลังแผ่นดินที่จีนยังไม่เข้าใจ
พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ตาม แต่เป็นผู้ถือศูนย์กลางพลังของโลกใหม่ เรามีทั้งดินน้ำลมไฟ เรามีทุนบุญ เศรษฐกิจเงา พลังงานสะอาด และหัวใจที่เชื่อมธรรมชาติกับเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เราคือประเทศที่โลกต้องเคารพ ไม่ใช่เพราะเรามีมากที่สุด แต่เพราะเรามีสมดุลที่ไม่มีใครลอกได้ จีนไม่กล้าแตะไทย เพราะแตะแล้วโลกสั่น อเมริกาไม่กล้าบีบไทย เพราะบีบแล้วสมดุลหลุด และทุกประเทศรู้ดีว่าถ้าไทยล้ม โลกตะวันจะออกจะล่มทั้งระบบ เพราะฉะนั้น อย่าให้ใครมาบอกว่าเราเล็ก อย่าให้ใครบอกว่าเราเป็นแค่ทางผ่าน เราคือศูนย์กลางเส้นพลังที่เชื่อมโลกใหม่เข้าหากัน เราคือแผ่นดินที่มีหัวใจ มีจิตวิญญาณ และมีพลังที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย และนี่คือบทสรุปของซีรีส์นี้ นี่แหละเหตุผลที่จีนไม่กล้าบีบไทย เพราะเมื่อแผ่นดินนี้นิ่ง โลกต้องหยุดฟัง และเมื่อแผ่นดินนี้ขยับ โลกทั้งใบต้องเปลี่ยนทิศ